inZOI inZOI inJoy inZOI ถ้าจะมีเกมอะไรที่พอจะล้มตำนาน life sim จากค่าย AE ได้เนี่ย กูบอกเลยว่าไม่พ้นสุดยอดเกมสมจริงอย่าง inZOI แน่นอน และไม่ว่ามึงจะกดเข้ามาดมคลิปนี้เพราะกำลังนั่งคลี่และไม่รู้จะดมอะไรดี หรือเพราะว่ามึงพลาด Twitch Drop ในวันที่ 19 แล้วเซียนอยากเล่นไม่ไหว จนต้องหาคลิป inZOI ดมขัดดอกไปก่อน มึงมาถูกที่แล้วครับ เพราะพวกกูได้สิทธิ์ Play test inZOI ก่อนใครแบบเบิ่มๆ ด้วยพลังของการเป็นช่องใหญ่นั่นก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานั่นเอง ขอบคุณทาง KRAFTON มากๆครับ และก่อนจะไปดมกันต่อกูฝากกดไลค์กด sub itpe ไว้หน่อยนะ หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนพวกกูแบบเท่ๆล่ะก็กด member เข้ามาเป็นชาวดมกันได้ มีสุ่มมัสคอตเฉพาะคนเท่เดือนละครั้งด้วย ไปต่อ inZOI เกม life sim ที่เรียกได้ว่ามันคือโคตรทะเยอทะยานโปรเจกต์จากเกาหลี ที่ถูกจับตามองจากเกมเมอร์ทั่วโลก ซึ่งจากประสบการณ์ที่กูได้ลองเล่นมาเนี่ย inZOI เป็นเกมที่เน้นความสมจริงแบบสุดพลังความสามารถ เหมือนทุกอณูรูขุมขนของโปรดิวเซอร์เคจุนแม่งเป็นคำว่าสมจริงอะเจาะเลือดออกมาแม่งเป็นกรุ๊ปเลือดสมจริงไอ้เหี้ยตั้งแต่การสร้างตัวละครไปยัน gameplay จริงๆของเกมนี้ ซึ่งในการสร้างตัวละครเนี่ย ตรงๆเลยนะ จากใจคนที่ชอบเล่นเกมจากค่าย AE และ spend time ในการสร้างตัวละครไปมากกว่า 3 ชั่วโมง แล้วก็ทำแม่งตายด้วยไฟไหม้บ้านภายใน 5 นาที Character Creation ของ inZOI เนี่ย แม่งโคตรจะละเอียดเลย อาจจะมีบางจุดที่ยังไม่สมจริงขนาดนั้น อย่างเรื่องความสูงที่ยังไม่สามารถปรับได้ ด้วยเหตุผลเกี่ยวกับการบั๊กต่างๆ หรือการจะปรับตัวละครให้จุดบางจุดใหญ่เป็นพิเศษ ใหญ่กว่าหัวพ่อยังทำไม่ได้ แต่สิ่งที่มันโคตรจะเจ๋งเด็ด และจะทำให้มึงหมดเวลาไปกับการสร้างตัวละครกว่าครึ่งวันเนี่ย คือมึงสามารถออกแบบเครื่องประดับ ออกแบบเสื้อผ้า craft เสื้อผ้าเองได้ รวมไปถึงอัปโหลด ปรับแต่ง tattoo หรือลวดลายต่างๆ ได้อย่างอิสระ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กูชอบมากๆเลยก็คือ พวกทรงผมแล้วก็เสื้อผ้า มันสวยมันหล่อ มันเท่จนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่มึงจะสร้างตัวละครให้ออกมาทุเรศ สวัสดีครับ ผมมิกกี้เมาส์ โอ้โห มิกกี้เมาส์ อาปาชวอล์กิ้ง นอกเหนือจากนั้นยังมีระบบสตูดิโอที่มึงสามารถจัดฉากถ่ายรูปซอยของมึงไปทำโปรไฟล์ OC IC You Can See Me John Cena ส้นตีนอะไรก็ได้ แถมยังมีระบบ Link Face ให้ตัวละครขยับตามหน้าจริงๆของมึงได้อีกด้วย หลังจากมึงสร้างตัวละครเสร็จจุดที่น่าสนใจของเกมนี้อีกจุดหนึ่งคือการปรับแต่งภาพลักษณ์ของเมือง มึงสามารถปรับต้นไม้ ปรับใบหญ้า ปรับ particle หรือแม้แต่จะทำให้เมืองมึงกลายเป็น Silent Hill มึงก็ทำได้ ฝนตก แดดออก หิมะตก เปลี่ยนแมวให้เป็นหมา เปลี่ยนหมาให้เป็นจระเข้ มึงเลือกได้หมด ใครจะทำซีนดราม่า ซีนเกาหลี เควนชานา เต็งเน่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 ง มึงทำได้หมดรวมไปถึงลักษณะนิสัยซอยในเมืองของพวกมึง มึงก็ปรับได้ ปัจจุบันมีเมืองให้พวกมึงเลือกเล่นได้ทั้งหมด 3 เมือง ตอนที่กูเล่นมันได้แค่ 2 นะ อันนี้เล่นไม่ได้ ต่อมาคือ Building Mode สำหรับกูนี่คือจุดขายหลักๆของเกมนี้เลยแหละ ใครที่ชอบสร้างบ้านแต่งบ้าน หรือสนุกกับการสร้างเนี่ย inZOI ตอบโจทย์พวกมึงแบบแน่นอน 100% ด้วยความสมจริง และความอิสระที่ตัวเกมมอบให้ กว่าจะได้เล่นจริงๆ กูบอกเลยแม่งแดกเวลามึงไปอีกครึ่งวัน เพราะไม่ว่ามึงจะคิดอะไร มึงทำได้เกือบจะทุกอย่าง มึงอยากสร้างบ้าน 11 ชั้น มึงทำได้ สร้างบันไดแบบ custom มึงทำได้ ปรับขนาด texture ของ wallpaper มึงก็ทำได้ สร้างชั้นว่างๆเพื่อให้บ้านดูโล่งขึ้นแบบ 300% มึงก็ยังทำได้ สร้างสระว่ายน้ำให้ inZOI ลงไปเล่น อะไรธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยแน่นอนว่าแม่งต้องทำได้ แม่งทำไม่ได้ แต่อนาคตมาแน่นอน แล้วก็ไอ้นี่ มึงดู โคตรเจ๋งและนอกเหนือจากฟีเจอร์หลักๆ พวกนี้สิ่งที่กูชอบมากๆของ inZOI ก็คือ มึงสามารถกด alternate แล้ววางทุกอย่าง off grid ได้เลยแบบไม่ต้องใช้สูตร แต่มันจะฟังก์ชันหรือเปล่ากูไม่รู้ด้วยนะ หรือถ้าใครไม่ชอบสร้างสร้างไม่เป็นหรืออะไรก็ตาม มึงก็ไปโหลดเอาใน commu หรือห้องสำเร็จรูปที่เกมสร้างไว้มาแปะเลยก็ได้นะ แล้วก็สวยด้วยกูบอกก่อน แถมเกมนี้ของแม่งก็ไม่ได้แพงด้วย ของทุกชิ้นมันสวย สมจริง แล้วก็ราคาดูจับต้องได้มากๆ แถมมีหลายสีให้เลือกเหมือนกับไข่กูมิ่ง เครื่องเล็มขนท่านชายระดับพรีเมียม เหมาะสำหรับการดูแลขนของท่านชายทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะขนแขน ขนขา ขนรักแร้ ขนหมออ้อย หรือแม้แต่จะโกนหัว ไม่แสบ ไม่คัน ไม่ดูดขน ด้วยเทคโนโลยี Safe Tech ระดับพระกาฬ กูไม่รู้หรอกมันคืออะไร แต่น่าจะดี ใบมีดทำจากพรีเมียมเซรามิกกันน้ำแบบ 100%ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน บอกลามีดโกนตัวร้ายกับกรรไกรอันใหญ่ๆ ไปได้เลย 25 มีนานี้ลดเหลือ 1,300 บาทจุกๆ ลดโหดเหมือนโกรธหมออ้อย วันเดียวเท่านั้น ไม่อยากโดนของปลอมกดลิงก์ใน description ได้เลยครับ ไปต่อ ในส่วนของ gameplay การใช้ชีวิต การดูแลซอยรวมไปถึงอาชีพต่างๆของเกมนี้ก็ทำออกมาได้สมจริง อีกละหนึ่งสิ่งที่ inZOI ชนะขาดแบบลอยลำคือระบบการทำงานสำหรับเกมนี้มึงจะต้องทำงาน ทำงานที่แปลว่าทำงานจริงๆอ่ะเกมนี้การทำงานมันมีมิติแบบมากๆเลยอ่ะถ้ามึงเป็นเด็กฝึกไอดอลมึงก็ต้องซ้อมเต้น ซ้อม produce ร้องเพลง อะไรทำนองนั้นใช่ปะหรือถ้ามึงทำงานออฟฟิศมึงก็ต้องนั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็หนีไปเข้าห้องน้ำสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็บอกหัวหน้าว่าท้องเสียครับ หรือถ้ามึงทำงานที่สวนแป๊บนึงนะ หัวหน้ากูโทรมา ฮัลโหลครับ ไล่ออก แต่ผมยังไม่ได้ทำหรือถ้าทำงานที่สวนสนุกมึงก็ต้องคอยดูแลเครื่องเล่น ดูแลความสะอาด หลายอย่างที่เกมนี้ทำได้อีกเกมหนึ่งมึงต้องซื้อ DLC นอกเหนือจากระบบอาชีพ สิ่งที่กูชอบมากๆของเกมนี้คือการที่มึงสามารถ free roam เดินเล่นในเมือง วิ่งเล่นในบ้านได้แบบโคตรลื่นไหล กด WSD บังคับตัวละครให้มันเดิน กด shift เพื่อวิ่งไปไหนมาไหน แถมขับรถได้ด้วย ขับเหี้ยได้ด้วย และสุดท้ายที่เจ๋งมากๆเลยคือระบบ Schedule หรือระบบตารางเวลา ไอ้ระบบเนี้ยมันเหมือนเป็น weekly planning ว่าอาทิตย์หนึ่งจันทร์ถึงอาทิตย์ เช้ามึงจะทำอะไร เที่ยงมึงจะทำอะไร แล้วเย็นมึงจะทำอะไร ซึ่งถ้าใครวางแผนเก่งๆ มึงก็วางแผนแม่งไว้ทั้งอาทิตย์ ออกไปดูหนังสักเรื่องที่เมเจอร์ กลับบ้านมากูเชื่อว่าซอยมึงก็ยังไม่ตาย อาจจะรอดยาวกว่ากูเล่นเองด้วยซ้ำเพราะกูจับแม่งเล่นวิเลจหมดไอ้สัสแต่จากประสบการณ์ที่กูได้ลอง test มาแบบคร่าวๆเนี่ย ถ้าจะให้กูฟันธงว่า inZOI คือเกมไร้ซิมที่ไร้เทียมทาน กูก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากนะ เพราะข้อเสียมันก็มี หนึ่งในนั้นคือเรื่อง multitasking ที่มันจะทำให้ความสมจริง ที่เหมือนเป็นปณิธานของเคจุนหายไปเยอะพอสมควรเลย มึงไม่สามารถนั่งเล่นเกมพร้อมกับจิบกาแฟไปด้วยได้ มึงไม่สามารถดูทีวีไปกินข้าวไปได้ และอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ๆ ที่พวกมึงหลายคนน่าจะกังวลกันแบบ ที่สุดละ คือคอมมึงต้องแรงพอสมควร อันนี้กูพูดจริงๆนะ ก่อนที่กูจะได้ play test เกมนี้สิ่งที่น้องในสังกัดถามกูเป็นคำแรก ไม่ใช่คำว่าคิวว่างหรือเปล่าครับพี่เขียว แต่เป็นคอมมึงเล่นไหวหรือเปล่าครับพี่ คือสเปคขั้นต่ำมันสูงจริงๆมึง ถ้ามึงสังเกตดีๆ คลิปนี้เอง ภาพในเกมมันก็ไม่ได้สวยแบบสุดพลังความสามารถ ด้วยความที่ว่าคอมกูมันคาบเส้นสเปคขั้นต่ำมาพอดิบพอดี มันก็เลยได้แค่นี้แหละ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาในการเล่น มันไม่ได้ lag มันก็ยังลื่นไหลตามปกติ แต่ก็นั่นแหละ ข้อเสียพวกนี้พวกมึงจะมองข้ามไปเลยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ เกมยังอยู่ใน Early Access อยู่เลยอะแถมพี่เคจุนเขาก็รับฟัง feedback ชาวเราอย่างดีเลยด้วย ประกาศราคามา 39.99 ดอลลาร์ กับเกมที่รอขึ้นแท่นนะฮะฟู่2แล้วเนี่ย กูถือว่าคุ้มมากๆ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ อาจจะดมกันไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่ด้วยข้อจำกัดของเวลา แต่กูบอกเลยว่าคลิปหน้าเต็มปอดแน่นอน มึงรอดมกันได้เลย อย่าลืมซื้อไข่กูมิ่งด้วย